ตำไม่เป็นเลยนี่ ไปไปเดินมาไม่เคยตำ
เอาดีๆตีไปก่อน
น้องน้ำตา
มันบ่หยุดไหล
คิดว่าอาย
คนนั้น
ร้องไห้แค่ไหนกับที่ผ่านมา อยากสิตะโกนให้มันสุดเสียง ทียืนขึ้น ทียืนขึ้น ให้ปอดมันตรง
วันที่อายต้องไป
นี่ ลุงตังแก แล้วกี่หมื่นร้อยพันกับหยดน้ำตา ที่ผ่านมาน้องมันบ่ดี แต่เคียงห่างๆผู้พังดวงนี้มีแต่น้ำตา อยากสิตะโกนให้มันสุดเสียงเปรียบดังตะเกียงที่บ่จุดไฟ ในวันที่อ้ายต้องไปบ่หวนคืนมา
ผ่อนคลายนักร้องเลย
แล้วกี่หมื่นร้อยพันกับหยดน้ำตา ที่ผ่านมาน้องมันบ่ดี แต่เคียงห่างๆผู้พังดวงนี้มีแต่น้ำตา ห่างผู้พังดวงนี้
เปรียบดังตะเกียงที่บ่จุดไฟ มันต่ำ
เพราะนี่จะเป็นท่อนฮุกสุดท้าย
มา อีกแล้ว กี่หมื่นร้อยพันกับหยดน้ำตา
ที่ผ่านมาน้องมันบ่ดี แต่เคียงห่างๆผู้พังดวงนี้มีแต่น้ำตาอันนี้คนใหม่ไหม
แต่เคียงห่างๆผู้พังดวงนี้บ่มีทางย้อนมา
บ่มีทางย้อนมา บ่มีทางย้อน
เนี่ยชอบลายซึ้งมากเลยไม่รู้เป็นไงเพลงเนี่ยพี่รอดูนะ ผมพยายาม ลายซึ้งที่ผมคิดขึ้นเนี่ย ผมไม่ได้คิดถึงมุมมองเลยนะผมคิดว่า คิดลายซึ้งยังไงก็ได้ให้คนมันจำ
อืม เจ๋ง
พอ intro ขึ้นมาปุ๊บ พอซึ้งขึ้นมาเนี่ยบอกอ๋อเพลงนี้เองอะไรเนี่ย
มัน
มันแบบเจ๋งผมเนี่ยจนกี่บ้าลายซึ้งเนี่ย ดีนะมืออื่นเอ้ยดีนะมือคืนเนี่ยเทคเทคเดียวมันผ่าน ไอ้ผ่านไม่ว่าเทคเดียว
ที่อ้าย
เฮ้ย
ไป
มีอยู่ประมาณสองสามท่อน
อืม
แล้ว
ขอทำความสะอาด
เงินร้อยพันกับยนต์น้ำตา
ชุดนี้อีกเจ็ดวันเราจะไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่เวลา
ว่าเป็นหยังหรอกหำหอมได้แล้ว
หายพี่ตายหรอก
อะไร
พี่ตายร้องฟัง
ร้องอะไร
ร้องใส่
เสียง เสียงไม่มี
มันพอมันขึ้นสูงแล้วก็มันก็พอมันจะลงอ่ะมันก็แบบ
ทีหลังต้องพกบันไดด้วยนะ
ยังไง
ข้างหลังขึ้นไปแล้วมีมันมีบันไดลงไง